กินอันไหน เอาไหนวะเนี่ย เอาหนึ่งแล้วนะหนึ่งเลขอะไร เลขหนึ่งมันกินไปหนึ่งอันแล้วเลขหนึ่งเดี๋ยวขอเลขท้าย3ตัววันนี้ เอาไหนอีกบัดดี้เอาไหนอีก บัดดี้
บัดดี้กินดิบัดดี้ เดี๋ยวขอหวยหน่อยเลย
สองอันเลยพอแล้ว
ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย
สองตัว สองตัวอันนี้พอละ ให้เลขอะไร9เอาเลข6เลข4อ้าว ได้แล้ว1 6 4นี่เลขหนึ่งมาก่อน เลข6เลข4โอเคเลยได้1 6 4 <laughs>